นี่คือไร่ของนายแดงและนายเขียวปีนี้อ้อยราคาดีนายแดงปลูกอ้อยเต็มไร่นายเขียวก็ปลูกอ้อยแค่นี้ที่เหลือปลูกลำไย,ยกล้วยข้าวโพดขุดบอ่อเลี้ยงปลาปลูกผักสวนครัวสม,มุนไพรแล้วก็ไม้ย,ยืนต้นนายแดงหิวต้องตัดอ้อยไปขายได้เงินไปซื้อปลากลับมากินที่บ้าน<อ>ส่วนนายเขียวตกปลาหน้าบ้านนายแดงใช้ยาฆ่า,มาแมลงเป็นพิษ นายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเองปลอดภัยนายแดงป่วยต้องไปโรงพยาบาลนายเขียวป่วยไปหน้าบ้านมีสมุนไพรวันดีคืนดีอ้อยล้นตลาดราคาตกนายแดงกลุ่มนายเขียวไม่กลุ่มเพราะถึงอ้อยราคาตกก็มีกล้วยข้โพดและลำญ่ที่ราคาดีกําไรได้มาก็เพิ่มเป็นลงงพาอเห็ดมีงานให้ลูกหลานพัฒนาผลผลิตในไร ายแดงไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือเชีย่ยอะไรบ้านกุลอยสัตว์